ล้างท่อรั่วไอดีรถมันจะวิ่งดีจริงไหมอยากรู้นะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับวันนี้ลูกค้าก็มาล้างท่อรั่วไอดีนะครับพร้อมจกเบ้าในฝาวาล์วให้เรียบร้อยนะครับเอาเขม่าออกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้าของรถจะบอกว่ามันวิ่งดีหรือเปล่านะครับพร้อมอุด อี จี อาร์ ฟรีแถมใส่น้ำวนให้ฟรีด้วยไปดูกันดีกว่าครับผมว่ามันจะแรงอย่างที่เราโม้เอาไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถกันดีกว่านะครับว่าหลังจากล้างท่อรั่วไม่ดีไปแล้วมันวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พี่ลองขับแล้วเป็นไงบ้าง
มองเหยียบขึ้นกว่าเก่าครับ
รู้สึกว่ามันต่างจากเดิมใช่ป่ะหลังจากล้างแล้ว
อ่าใช่ครับของ ของเก่ามันจะอื้อๆหน่อยพี่
ก็ ใช่ป่ะของเก่าก็คือมันจะซึดอืดกว่าเดิมใช่ป่ะแต่ตอนนี้
ใช่ มันไปดีกว่าเดิมครับ
ไปดีกว่าเดิมนะ
ครับ
อันนี้ถือว่าล้างท่อรั่วไม่ดีแล้วรู้สึกว่ามันวิ่งดีขึ้นจริงไหมพี่
จริงครับจริงครับ
จริงนะ
แล้วมันไปไปเลยไงพี่
อ๋อก็คืออย่างตอนนี้มันเหยียบมันไปเลย
ใช่ครับ
ของเก่ามันจะลืมๆกว่านี้นะ
อ่าใช่ครับ แต่ถ้าว่ารี remap ผมว่าน่าจะวิ่งดีกว่านี้พี่
โอ้ถ้าที่ remap นะวิ่งดีกว่านี้อีกเยอะ
ใช่ครับ
อัตราการเร่งจะดีขึ้นวันนี้อันนี้พี่มาจากเท่าไหร่อ่ะ
เพชรบุรีครับ
เอามาจากเพชรบุรี ไม่ไกลไม่ไกล นี่กำลังมีจะมาจากเพชรอีกคันหนึ่ง อันนี้เป็นเชฟเราจะมา remap
ผมก็ดูดูที่พี่เพราะผมมองว่าจบจบ
อืม
ผมถึงเลือกมานี่ไงพี่
เออ
ตั้งกระท่อแล้วพี่
อ่าผมไม่หรอกผมว่า ลูกค้าเรามันเยอะมันเลยกันว่าเราได้มีโอกาสได้ลองผิดลองถูกเยอะกว่าคนอื่นเขา
ใช่ครับ
ผลงานไม่เลยเหมือนกันว่ามาแล้วจบแน่นอน
ใช่พี่
แก้ได้
เพราะว่าคลิปผมก็ดูแทบทุกคลิปนะ
น่า
ตั้งแต่ซื้อรถมาก็ผมทีที่แรกก็คิดอยู่
อะไรพี่ไปดูร้านอื่นมั้งเหรอหรือว่าดูแต่รู้สึกว่ามัน
ดู
มันเป็นยังไง
ดู ก็ถามเพื่อนมั่งอะไรมั่งเพราะเพื่อนเพื่อนก็มาทำที่นี่ไปแล้วพี่
อ๋อเพื่อนพี่ก็มาทำที่นี่เยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนว่าไงมั้ง
ก็ทีแรกเพื่อนผม มันไปโจรทาง แล้วมันมันก็รู้สึกว่าเห็นว่า มันว่าให้มาที่นี่เลยไม่ต้องไปที่อื่นเลย
อืม
จบประกันอยู่แล้วพี่
เออเพราะผมเขียนสดไง
อ่าครับ
ผมไม่ได้โยนไฟล์ ถ้าอย่างงานจูนอะนะผมเขียนสดผมไม่ได้โยนไฟล์ มั่นใจว่ายังไงก็จบร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเพื่อนเพื่อนมันก็บอกว่าถ้ามาอันเนี้ยจบเลย
อืม แต่นี่พี่ก็ว่ามันดีขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับเหยียบมันเหยียบมันเร่งขึ้นดีฟ้าเดิมเยอะอะพี่
อ่า คันเร่งมันดีกว่าเดิมไหม
ใช่
ดีกว่าเดิมนะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้ ผลตอบรับนะครับว่าการล้างท่อรั่วไม่ดีพอพูด อี จี อาร์ ของเราเนี่ยมาทำให้อัตราการเร่งของรถยนต์มันดีขึ้นนะครับเพื่อนๆยังไงก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะล้างท่อรั่วไม่ดีอยากให้อัตรารถการอัตราเร่งของรถยนต์นะครับให้มันกลับมาดีเหมือน